วันนี้คนข่าวอีสานพาทุกท่าน มาเดินชมตลาดบ้านห้วยเดื่อ ตำบลโนนทัน จังหวัดหนองบัวลำภูครับ เรามาดูสินค้าของชาวบ้านที่นำมาขายที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ก็มีส่วนมากเนี่ยจะเป็นของป่านะครับ แล้วก็ราคาถูก ท่านใดที่เดินทางสัญจรผ่านบริเวณเส้นทางอุดรหนองบัวลำภูเนี่ยนะครับ ท่านก็แวะซื้อสินค้าไปฝากญาติพี่น้องของท่านได้นะครับ นี่นะครับมีหน่อไม้นะครับ ราคาถูกๆ50 บาทนะครับโอ้โหได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ยังมีแมงแคงนะครับเนี่ยนะครับแพ็คละ100 บาทนะครับ แมงแคงครับเนี่ยนะครับ ตัวโตๆเขาบอกว่าเอาไปตำแจ่ว มันจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆแมงดานะครับ แมงแคงเนี่ยนะครับ แม่ค้าบอกว่าขายดีมากนะครับ ในช่วงฤดูนี้ ขยับมาดูอีกนะครับ นี่ก็เป็นหนังควายนะครับ มันละ100 บาทนะครับ หนังควาย แล้วก็มีไข่ปิ้งข้าวจี่นะครับ อาหารพื้นบ้านของอีสานบ้านเรา นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีผักผลไม้นะครับ ของป่าที่ชาวบ้านเนี่ยเก็บมานะครับ แล้วก็เอามาขายที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟานหมูป่านะครับ แล้วก็ยังมีผักป่า มีผึ้งรังผึ้งนะครับ แล้วก็ตัวนิ่มหรือว่ารังนิ่มก็มีเช่นเดียวกันนะครับ บางคนก็มาซื้อนะครับน้ำผึ้งสดๆ เอาไปดองยากินกันนะครับ นี่นะครับ หน่อไม้สดๆ50 บาท แล้วก็มีผักเป็นผักหวานนะครับ ผักป่ามีเห็ดนะครับ เนี่ยขายราคาถูกๆครับ นี่เป็นลูกผักหวานนะครับ ลูกผักหวานเขาเรียกว่าหมากมันนะครับ ขายขีดละ15 บาท เนี่ยนะครับ เห็ดสดๆ ชาวบ้านเก็บมาแล้วก็มาขายนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้ผักหวาน30 บาทเขามัดเป็นถุงไว้นะครับ เห็นไหมฮะ มัดไว้เนี่ยนะครับ30 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีเห็ดด้วยนะครับเนี่ย30 บาท เราเอาไปแกงกินได้เลยนะครับ สดๆนี่นะครับ ชาวบ้านก็มาทำเป็นถุงเอาไว้นะครับ หน่อไม้สดๆ แล้วก็มียะนางน้ำยะนาง แล้วก็มีผักนะครับ ที่เอามารวมมัดใส่ถุงไว้ แล้วก็สามารถเอาไปใส่หม้อแล้วก็เปิดแก๊สหุงต้มแล้วก็กินได้เลยนะครับ แล้วก็มีมันแดงนะครับเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อฟานนะครับ เนื้อฟาน แล้วก็มีน้องวัวนะครับ น้องวัวเนี่ยนะครับ สดๆอยู่นะฮะดูสีนะครับ น้องวัวกิโลกรัมละ300 บาท มีนกกระทาด้วยนะครับ เนี่ยนกกระทาเขาทำเป็นแพ็คไว้เป็นถุงไว้100 บาท แมงแคงเนี่ยนะครับ ขายดิบขายดีมากครับ แมงแคงเนี่ย อาจจะเป็นช่วงฤดูที่เขาไปเก็บมาหรือเปล่าไปจับมาเนี่ยนะครับอึ่งอ่างครับ เพราะที่นั่นอุดมสมบูรณ์ด้วยของป่า ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ก็ทำให้มีของป่าเนี่ยมาขายนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้เป็นจำนวนมาก เป็นอึ่งอ่างนะครับ ซึ่งชาวบ้านจับมาแล้วก็มาขายให้กับหลายท่านที่ชื่นชอบนะครับ เอาไปต้มไปแกงกินกัน แมงแคงเนี่ยก็ขายดีครับช่วงนี้ ขยับมาดูอีกนะครับ นี่ก็เป็น อะไรฮะน้องบัวนะครับ แล้วก็มีหมูป่านี่ฮะหมูป่าเขาทำเป็นแพ็คไว้150 บาท แล้วก็มีหนูนา ก็ทำเป็นแพ็คเป็นถุงไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ของป่านี่เยอะมากสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็แวะเวียนเข้าไป ซื้อมาประกอบอาหารกินได้นะครับ ที่ตลาดห้วยเดื่อถนนเส้นอุดรหนองบัวลำภูครับเนี่ยเป็นเนื้อหมูป่าเอามาผัดเผ็ดนี่เขาบอกว่าโอ้เด็ดจริงๆ นี่นะครับ รังผึ้ง ของแท้นะครับยังมี ผึ้งเกาะอยู่นะครับ เป็นผึ้งป่านะครับเขาขายเนี่ยนะครับทำเป็นจานไว้เขาหั่นเป็นจานไว้นะครับ80 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีรังด้วยแล้วก็มีน้ำผึ้งนะฮะ อยู่ในรังอยู่แล้วก็ยังมีตัวอ่อนแล้วก็มีผึ้งเกาะอยู่ด้วยนะครับ ตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันท่านใด สนใจอยากจะไปจับจ่ายซื้อของนะครับก็แวะเวียนไปได้ถนนอุดรหนองบัวลำภูครับ เป็นตลาดชุมชนซึ่งชาวบ้านนะครับก็ไปหาของป่ามาก็นำมาให้แม่ค้าเนี่ยนะครับขาย เป็นเผือกเป็นมันนะครับ ผักสดๆของสดๆขายกันทุกวัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูของป่านะครับยิ่งหน้าฝนเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะครับก็คงจะมีของป่า มาวางขายเนี่ยเป็นจำนวนมาก